ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ที่จริงอาจารย์จะทำโรงทานมาตั้งแต่ตั้งแต่เรายังวัยรุ่นเนาะ ตอนนั้นยังไม่มีชื่อเสียง
ใช่
แล้วก็ยังไม่ได้เป็นเจน ญาณทิพย์ อาจารย์กับพี่ลุงนะคะ แล้วก็แม่ตี้ รวมทั้งพี่จี๊ดเนาะที่ได้รู้จักกันน่ะ ก็ได้ทำโรงทานมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
มาเป็นหลายสิบกว่าปีแล้วนะ
ตั้งแต่ตอน เอ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มต้นก็คือน้ำท่วมนะคะ แล้วเราก็ทำความดีโครงการดีๆอย่างเงี้ยมาโดยตลอดเลย ก็เลยมาแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆให้แก่ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำ เอ่อ น้ำมันองุ่นนะคะ มาม่า น้ำปลาเยอะแยะเลยค่ะพะเนินเพลินทึกเลย
เจนเดินไปทางนู้นดิ
นี่ก็ของบริจาคนะคะ แล้วก็มีเงินที่โอนมาด้วย ก็ไปซื้อของด้วยนะคะน้ำมันก็ห้าร้อยขวดนะคะ
มีประมาณโอ้
คุณเดชาธร
ห้าร้อยสี่
ห้าร้อยสี่
ห้าร้อยสี่ขวด
ค่ะ แล้วก็น้ำปลาห้าร้อยสี่ขวด
น้ำปลาก็ห้าร้อยสี่ขวด
แล้วก็มา
แล้วก็มาม่าอีกแบบ
มาม่าหลายลัง หลายคนถามมาว่าทำไมทำแต่มาม่านี่มาม่ามันเก็บไว้ได้นานค่ะ
โอ้
ว่าเขาไปทำกับข้าวได้ แล้วก็จะมีของที่บริจาคมาที่เราซื้อมาจากแมคโครไม่ใช่แค่นี้นะคะ เราเอาไปไว้ที่บ้านบุญอีก แล้วก็มีด้านบนบ้านอีก ที่แพ็คเป็นชุดๆไว้เพียบเลยทุกซอกทุกมุมของบ้าน เยอะแล้วก็มีข้าวสารอีก คือสรุปแล้วที่เราคาดการณ์แล้วก็นับจำนวนของเราจะใส่ถุงแล้วเราจะเขียนชุดนะคะ คาดว่าของจะมีประมาณ สามถึงสี่พัน ชุดนะคะ ซึ่งเยอะมากๆเลยไม่คิดเลยว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็
เดี๋ยวอาจารย์เจนคือก่อนหน้านี้เราก็แจกไปแล้วหลายพันชุดอะ
ค่ะ เราก็ให้ทรโขงเนาะลูกศิษย์เนาะได้มีการใส่ชุด พี พี อี ใส่แมสใส่หน้ากากไปประกาศเสียงตามสาย ก็จะมีโซนที่เราไปประกาศจะมีซอยนี้ เจ็ดเก้า แล้วก็มีซอย เจ็ดห้า แล้วก็มีทุกตอกซอกมุม ทำเป็นล็อตๆไปนะคะ จนกว่าเงินจะจะหมดนะนะคะ ยังไงก็ติดตามและร่วมอนุโมทนาบุญ แล้วก็แบ่งบุญให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้ช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเรา แล้วก็ตกงานนะคะ หรือหรือมีชีวิตที่แย่ หรือว่ารายได้น้อยลงนะคะ หรือไม่มีงานทำนะคะ ให้เขาได้มีข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่ม เครื่องยาของใช้ต่างๆ ได้เก็บไว้ในบ้านเรือน ไว้กินไว้ใช้ก็ขอให้ท่านมีปัจจัยสี่ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติไม่อดไม่อยากนะคะ ด้วยอานิสงส์ที่ทุกท่านได้ร่วมบริจาคมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็ขอผลบุญนี้จงกลับไปหาทุกท่านทุกประการนะคะ สาธุ อานิสงส์ในการทำทานร่วมกันในยุคที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ ผู้คนกำลังลำบากอย่างมาก ผู้ใดที่ร่วมบุญมา ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ด้วยทำด้วยวัตถุทานอันบริสุทธิ์ เจตนาให้บริสุทธิ์ และทำกับเนื้อนาบุญกับคนที่เขาลำบากกว่าเรา ดังนั้นผู้คนเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเกิดภพใดชาติใดจะมีกินมีใช้ตลอดชีวิตทั้งปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าเป็นผู้ที่ไม่ตระหนี่ในทรัพย์ด้วยก็จะเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ปัจจัยสี่ทั้งปัจจุบันและอนาคตและจะเป็นผู้ที่ไม่ยากจนข้นแค้นเพราะว่าเป็นผู้ที่ทำทานย่อมได้โภคทรัพย์ด้วย อานิสงส์ก็จะส่งผลให้ทุกท่านเนี่ยจะเจริญด้วยอาชีพต่างๆเพราะว่าบุญคือความสำเร็จดังนั้นผู้ที่ทำทานในช่วงสถานการณ์นี้ก็จะเป็นผู้รุ่งเรืองและก็จะมีความสุขความเจริญในชีวิตเป็นอย่างมากจะมีความสำเร็จตามความปรารถนาที่ต้องการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและจะส่งผลให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเป็นเศรษฐีในชาตินี้หรือชาติหน้าจากอานิสงส์แห่งทานบารมีในครั้งนี้ ทานบารมีในครั้งนี้จะเป็นเหตุให้เราเข้าถึงธรรมซึ่งในอนาคตได้ ดังนั้นผู้ที่ทำอานิสงส์แห่งการทำทานนี้ซึ่งพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ไปแล้วว่าหากเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะไปเกิดในเทวโลกสวรรค์ชั้นวิมานต่างๆจะแวดล้อมไปด้วยบริวารคอยบำรุงบำเรออยู่เสมอนะคะแล้วก็จะเสวยทิพยสมบัตินะคะมากมายทั้งชาตินี้ชาติหน้าและชาติต่อๆไปดังนั้นผู้ที่เสียสละทรัพย์นะคะในการทำทานนี้จะเป็นผู้ที่รักของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยค่ะ ขอพระแม่คงคาพระแม่ธรณีเป็นทิพยานนำส่งกุศลผลบุญของคนที่บริจาคทรัพย์มาทั้งทุกๆท่านทั้งชายและหญิงลูกเด็กเล็กแดงคนแก่คนชราคนไทยในต่างประเทศบุญกุศลใดๆที่ทุกท่านทั้งหลายได้บริจาคมาแล้วและอุทิศไปแล้วอย่าได้ตกหล่นขอนำส่งให้แก่บุคคลที่ได้อุทิศให้ไปนี้ทั่วทุกท่านเถิด อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญโรงทานมากับอาจารย์เจน ญาณทิพย์และนางสาวรุ้งตะวันชนะศึกและทั้งทั้งทีมงานและจิตอาสาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ